สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว ประยุทธ์ เครียด ม็อบใหญ่ สิบเก้า กันยา สั่งเหล่าทัพเข้ม สกัดไม่ให้เลยเถิดเป็นฮ่องกงโมเดล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมคณะกรรมการปรับย้ายนายทหารชั้นนายพล ที่มีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน มีปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการเหล่าทัพ เป็นกรรมการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีการหยิบยกสถานการณ์การชุมนุม และการทำกิจกรรมของนักเรียนมัธยม ในการเรียกร้องสิทธิ เสรีภาพ รวมทั้งต่อต้านระบบอำนาจนิยมในโรงเรียน และครอบครัวว่า นายกรัฐมนตรีแสดงความเป็นห่วง เรื่องความรู้สึกที่ผูกพันของคนในครอบครัว ที่เป็นรากฐานของสังคมไทย รวมถึงการปลุกระดม โดยการสร้างความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง รวมทั้งอยากให้เหล่าทัพไปดูเรื่องแนวทางในการสร้างเด็กยุคใหม่ โดยมองภาพในระยะยาว แหล่งข่าวเปิดเผยว่าฝ่ายความมั่นคงยังคงติดตามการจัดกิจกรรมของนิสิตนักศึกษาที่มีขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อนการชุมนุมใหญ่ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า กันยายนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ แต่จะไม่มีการห้ามหรือขัดขวางการจัดกิจกรรมแต่อย่างใดถือเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นน้ำกำลังเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางแค่เฝ้าระวังอย่าให้มีการทำผิดกฎหมายจากการปลุกระดมให้ใช้ความรุนแรงทำลายหรือเผาสถานที่ต่างๆเพื่อให้ไปสู่ฮ่องกงโมเดลโดยกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ใช้ความอดทนหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับผู้ชุมนุม แหล่งข่าวเชื่อว่าการชุมนุมของนิสิตนักศึกษาจะไม่รุนแรงเพราะรัฐบาลโดยกระทรวงที่เกี่ยวข้องจะเร่งชี้แจงทำความเข้าใจกับครอบครัวสถาบันการศึกษารวมทั้งค้นหาต้นตอการเผยแพร่ข้อมูลชักชวนให้ไปเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของม็อบคอซองและให้ข้อมูลอีกด้านเพื่อให้เด็กได้พิจารณาอย่างไรก็ตามน่าสนใจว่านักเรียนที่ออกมาชุมนุมนั้นเป็นนักเรียนหญิงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ยังเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนจากต่างจังหวัดที่จะเข้ามาผนึกกำลังกับกลุ่มประชาชนปลดแอกโดยเฉพาะกลุ่ม พีมูฟ ที่เรียกร้องกดดันให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรแรงงานกลุ่มเปราะบางทางสังคมและอื่นๆที่ขณะนี้ถูกซ้ำเติมด้วยปัญหาเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ซึ่งหากมีการเดินทางเข้ามาในกรุงเทพก็อาจจะมีการปักหลักชุมนุมยืดเยื้อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ